ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายจิจะลงของอเอียดเนาะจ้ะเด้อคลิปนี้ คือว่า งวดวันที่ยี่สิบแปดของอเอียดเพิ่นก็เข้าเด้อจ้ะแต่ยายจิก็บ่ได้ลงเพราะยายจิน่ะมีธุระหลายหลายพี่น้อง ยายจิน่ะขึ้นฮอด เอฟ ซี อยู่แต่หากยายจิก็ จักสิจั่งใดเนาะจ้ะบางทีก็มาดึกจั่งซี้นะจ้ะมาถึงบ้านก็สองทุ่มแล้วแบบนี้ยายจิก็จะเอาเวลาไหนมาทำแบบนี้นะพี่น้อง มามันก็บ่ได้นอนเลยเนาะพี่น้องเพื่อจะมาทำก็เพื่อจะมาแล้วก็เพื่อจะกินข้าวแล้วก็เพื่อจะอาบน้ำจังหยังจั่งซี้นะพี่น้องมันก็ดึกจั่งซี้นะพี่น้องยายจิก็เลยบ่ได้ มันก็เหนื่อยนำพี่น้องก็เลยบ่ได้ทำขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย อ่า แต่มื้อนี้ก็ยายจิก็จะพยายามทำ อาจจะบ่หมดอาจจะเป็นพรุ่งนี้ อาจจะบ่มาค่ำปานใดจ้ะมื้ออื่นเพราะพรุ่งนี้ยายจิจะเข้าบริษัทเด้อจ้ะจะเอาคนไข้เข้าไป จะนำคนไข้เข้าไปหา หัวหาทีมงานเนาะหาผู้เพิ่น ที่เป็นทีมหมอเนาะจ้ะเนาะ จะเข้าบริษัทแล้วให้ไปดูไปถามเอาเองแบบนี้นะพี่น้องยายจิก็ต้องยายจิบ่ไปก็บ่ได้เพราะว่าหน้าเพิ่นก็ต้องมันเป็นโซนของยายจิเนาะเป็นคนไข้ของยายจิจั่งซี้นะ ถ้าบอกว่าวันอาทิตย์นี้ต้องเอาคนไข้เข้ามานะได้กี่คนก็ได้ไม่เป็นไรขอให้ได้มา ยายจิต้องรับผิดชอบไปจั่งซี้นะพี่น้องยายจิก็เลยโอ้ย จั่งซี้แล้วจ้ะพี่น้องจะลงคลิปให้พี่น้องกะ เพิ่นก็โทรมากะทันหันแต่กี้ว่าแต่กี้ว่าจะลงมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องจะลงวันอาทิตย์ตอนเช้า จ้ะพอวันนี้ยายจิกะ ไปธุระกับเพื่อจะมาเนาะพี่น้อง ก็คิดว่าเออจะพักผ่อนสักหน่อยนึงทีนี้เพิ่นก็โทรมา ด่วนจั่งซี้ยายจิก็เลยเริ่มลงจั่งซี้นะพี่น้องเริ่มลงแต่ก่อนยายจิก็ว่าจะลงมื้ออื่นเช้าแต่เช้าๆแบบนี้นะ เออก็นึกว่าบ่ได้ไปอาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นยายจิก็เลยจะลง ไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ เพราะอาจารย์แต่ละอาจารย์เพิ่นก็ส่งมาให้ยายจิอยู่จ้ะบ่แม่นเพิ่นบ่ส่งแต่ยายจิบ่มีเวลาเองเด้อจ้ะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง จ้าเดี๋ยวจะให้เบิ่งของละเอียดเด้อจ้ะเนาะวันที่ยี่สิบแปดเนาะละเอียดเพิ่นก็ ตัววินเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ละเอียดเพิ่นเข้าเด้อจ้ะเพิ่นเข้าสิบสี่เด้อพี่น้องสิบสี่ตรงๆเลยเด้อจ้ะ สิบสี่ แต่ยายจิกะ บ่ได้ บ่ได้ที่ว่า จะจับเป็นตัวเด่นเพิ่มจังซี้นะจ้ะเพราะว่ายายจิกะส่งมาแล้วยายจิก็บ่ได้ลงสินะแต่ยายจิก็จะทำเป็นแบบนี้แต่ยายจิก็จะให้เบิ่งว่าก่อนจะลงของวันที่หนึ่งนี่ของเอียดเขาแบบใดแต่ แต่ตัว ตัวเพิ่นเด่นน่ะคือบ่เข้าเด้อพี่น้องเพิ่นเด่นแปด บ่เข้าเด้อจ้ะพี่น้องเราเข้าสิบสี่ตัวที่ เพิ่นบ่เด่นเนาะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวเด้อจ้ะเตรียมเตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ายายจิจะลงของละเอียดให้แล้วจ้ะวันวันที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ เตรียมเด้อจ้า เตรียมได้แล้ว ที่เกิดหน้าจอได้จ้ะแล้วยายจิก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวยายจิจะ ได้มีกำลังใจ ที่มี เอฟ ซี ที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฟังในจิตจนจบคลิปนะคะ จ้าเตรียมเดี๋ยวจะเตรียมเด้อ ลาวพัฒนา เอาของละเอียดเป็นตัวเดิมเหรอ เก้า มันก็ไม่ใช่เนาะ ลาวพัฒนา โอ้ยยายจีกระนอด เอฟ ซี อยู่ด้วยจ้ายายจีน่ะจักสิจังไดเนาะยากคักพี่น้อง ฮะยายจีน่ะคิดคิดฮอด เอฟ ซี เพิ่นที่เพิ่นผู้เคยเบิ่งจังซี่นะจ้ะ ผู้เพิ่นเคยเบิ่งยายจีประจำจังซี่นะยายจีก็โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็ไปเบิ่งช่องใหม่จังซี่เนาะเพราะว่ายายจีก็บ่ลงยอมรับจ้ะว่ายายจียากแฮง ต่อไปนี้ยายจีจะยากส่ำใดยายจีจะลงให้เด้อจ้ะเด้อจะ เพื่อ เอฟ ซี จะได้ไปพิจารณากับอาจารย์อื่นๆเนาะจ้ะเนาะจับคู่กัน วันที่หนึ่งกพ หกเจ็ดอเอียด ตัววิน ตัววินของอเอียดเพิ่นกะ มีเด้อจ้ะหนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ด บนล่างเด้อจ้ะ จับคู่เด่น หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ถ้าผู้ใดติดตามอเอียดอยู่กะโอ้เสียดายเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้อยู่อเอียดก็ดีเพิ่นเข้าอยู่เด้อจ้ะ สี่สี่สี่ห้า สี่สาม สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด สามสาม สามเจ็ด เจ็ดเจ็ด คือสิครบอยู่หรอกเนาะพี่น้อง ยายจิว่า อเอียดเด้อจ้ะเพิ่นเด่นหนึ่งเด้อจ้ะ เด่นหนึ่ง ถ้าติดหนึ่งก็คือเป็นตัวเด่น เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ติดหนึ่งนะคือตัวเด่นอเอียดเด้อ นอกนั้นก็เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ นอกนั้นก็เป็นตัวรอง ลาวพัฒนา หนึ่ง ก็พออเอียดนะจ๊ะ ตัววิน จับคู่เด่นอเอียดเด่นหนึ่งเด้อจ้ะ หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดเด้อจ้า แต่อเอียดเด่นเดี๋ยวเจ๊จิจะเบิ่งให้ก่อนเด้อจ้ะว่า จะเป็นตัวเด่น มาตัวไหนด้วยเนาะ จะมาตัวไหน มาตัวไหน ห้า โหพี่น้องเจ้าจังไรล่ะพี่น้องบ้านี้ โอ้โหเข้าหมดเลยนะนี่นะ อเอียดเข้าอีกแน่เลยเข้า อีกแน่เลยอย่างเงี้ย แต่จะเอาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ห้ามาแล้วห้า ห้าก็มาสองอาจารย์ ของอาจารย์ แล้วออ่านอยู่ไหนเนี่ย ของออัน เอจิก็จะมีเป็นเจ็ดเนาะ เออของเอจิเจ็ดนะ ห้าเจ็ด อันยจิจะเอาเข้า เขามาให้ก่อนเด้อจ้ะคือห้า กับเจ็ดเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อว่ามักบอจากยายจิเอาเข้ามาให้แล้ว เขาเอาตัวเด่น ของอเอียดเด่นหนึ่งเด้อจ้ะจ้า เป็นยังไงเนาะ ไม่เห็นกัน สองอาทิตย์เป็นยังไงเนาะพี่น้องกินหอดยายจีอยู่บ่จ้ากินหอดยายจีอยู่บ่เนาะ ฝากช่องด้วยนะจ้า ช่องสไตล์ ยายจิ ช่องสไตล์ยายจิก็จะมี ศูนย์แปดสาม ห้าหกสาม สองแปดหกศูนย์ อันนี้คือเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ยายจิได้จ้ะเด้อเบอร์เข้าไลน์ยายจิได้นะคะ เบอร์ที่ยายจิให้ ก่อนๆนู้นนะ คือเป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์ส่วน ร่วมใน อันนี้ยายจิซื้อเด้อจ้ะเป็นเบอร์ร่วมยายจิมีสองเบอร์เด้อจ้ะอันนี้จะเป็นเบอร์ไลน์ เด้อจ้ะเด้อ มีอะไรพูดคุยกันได้นะคะสุขภาพก็ได้เด้อจ้าจ้าขอขอบคุณอเอียดนะคะที่ส่งแนวทางให้ยายจิ ตลอดมาไม่เคยทิ้งกันแต่ยายจิไม่มีเวลาแค่นั้นเองยายจิขอโทษและขออภัยอาจารย์เอียดด้วยนะคะ จ้า แล้วก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยที่ยายจิไม่ได้ลงให้นะคะยายจิยากจริงๆยายจิมีแต่ธุระจริงๆเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจยายจินะเด้อจ้าและกลับมาดูยายจิใหม่นะคะยายจิจะลงให้เรื่อยๆนะจ๊ะ ขอให้โชคดีเด้อจ้าวันที่หนึ่งทั้งไทยทั้งลาวเด้อจ้าสวัสดีค่ะ